สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 15 มิถุนายนนะครับ ก็อย่างที่เห็นก็คือตอนนี้มืดแล้วนะฮะ แต่มันยังไม่มืดมากตอนนี้เวลาประมาณทุ่มกว่าเองเดี๋ยววันนี้ เพื่อนแม่คือน้าผมอะเขาเปิดร้านเหมือนร้านปิ้งย่างร้านอะไรสักอย่างแถวๆนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะ ไปกินร้านนั้นกันนะฮะเพราะว่าแบบ วันนี้คือเปิดวันแรกไง <laughs> ก็เลยจะไปดูนะฮะว่ามันอร่อยไหมแล้วร้านเขาเปิดอะ มันเป็นยังไงนะฮะ <laughs> นั่นแหละ เมื่อกี้บอกว่าจะไปกินข้าวร้านนั่นใช่ไหมฮะ แต่ว่าวันนี้ไม่ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวนี้ไปเซเว่นแทน <laughs> สั่งข้าวมาแล้ว พอดีเดี๋ยว รอยายมาดีกว่าฮะ เดี๋ยวจะได้ไปด้วยกันเลย ก็คือ วันนี้ก็ยังไม่ไปฮะ วันนี้อยู่บ้านก่อนนะฮะ เอาจริงๆนะ ไอเลไอเทสโต้พวกนี้แม่งมีหลายรสมากจนผมก็เดาไม่ออกเลยว่า แต่ละรสชาตินี่มันจะรสชาติเป็นยังไง ไอ้เหี้ย แม่งก็เลือกไม่ถูกอะเนาะ ก็สรุปก็ซื้อเลมาสองถุงนะฮะนี่รสเมี่ยงคำครบรสเคยกินแล้วอร่อย แต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะรสชาติเป็นไงหยิบมาเฉยมันอยู่ข้างๆนะฮะ <laughs> ก็อย่างที่บอกเวลา มันมีเลอยู่หลายๆอันก็ เดาไม่ออกหรอกว่าแต่ละถุงรสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็
ฉีก
ฉีกก็ต้องซื้อดิ แล้วก็ซื้อโออิชิขวดใหญ่มาขวดหนึ่งนะฮะนี่เดี๋ยวผมสั่งข้าวสั่งแกร็บมาเดี๋ยวรอเขามาส่งก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยขึ้นไป กันนี่นะฮะข้าวหน้า บูโกกิใส่เลยใส่หมูชิ้นแล้วก็ไส้กรอกมานะฮะแล้วก็ไข่ดาว นั่นแหละครับสิ่งที่ผมสั่งมา ก็ตอนนี้ก็กำลังจะนอนแล้วนะฮะก็ไอ้พวกเลที่ซื้อมา2ถุงเมื่อกี้กินหมดเรียบร้อยแล้วฮะไอ้รสไอ้ถุงสีเขียวรสเมี่ยง ครบรสอะไรสักอย่างนึงอันนั้นอร่อยนะฮะ คือผมเคยกินแล้วแหละผมเลยรู้ว่ามันอร่อยแต่อีกอันหนึ่งไอ้รส spicy Korean ราเมงอะไรสักอย่างอันนั้นก็ใช้ได้นะฮะมันก็รสชาติเผ็ดๆแต่ว่าแบบ ถ้าเกิดหยิบชิ้นที่สีเข้มๆมาอร่อยเลย <laughs> นั่นแหละฮะก็เวลากินเลมัน ชิ้นที่มันจะอร่อยที่สุดก็คือชิ้นที่สีมันเข้มๆใช่ไหมเพราะว่ามันมีรสชาติมากที่สุดไงนั่นแหละ ก็ไอ้ spicy Korean อะไรนั่นก็อร่อยดีนะแต่เดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวผมต้องไปลองไอ้รสอื่นที่อยู่บนชั้นนั่นอีกนะเพราะมีหลายรสแม่ง แบบเวลาไปเซเว่นแบบทีไรคือรสชาติเลมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกปีไม่ใช่อาจจะน้อยกว่าปีแต่แบบบาง ปีที่แล้วก็อาจจะมีไอ้รสนั่นรสนี่แล้วปีนี้ก็อาจจะมีรสหนึ่ง <laughs> มันจะมีแค่บางรสเท่านั้นที่มันจะอยู่ตลอดกาลนะฮะแบบอย่างเช่นรส original รส บาร์บีคิวรสไอ้โนริสาหร่าย มีหลายรสอะแต่ว่า นั่นแหละฮะ เฮ้ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยมันก็เลยต้องลองกินไปเรื่อยนะครับผมไม่ค่อยชอบกินพวกเลอะไรพวกนี้หรอกแต่ มันก็เอามาหยิบกินได้นะครับเวลาตอนดึกๆถ้าเกิด มันปากอยากจะเอาอะไรเข้าปากนะฮะ <laughs> ตอนนั้นแหละแล้วตอนนี้ก็ง่วงครับผมกำลังจะนอนแล้วทำอะไรเรียบร้อยผมเล่นคอมปิดคอมเรียบร้อย จัด เลื่อนคอมมาไว้ตรงนู้นแล้วที่นอนจัดเรียบร้อยแล้วผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมมี ไอ้หมอนพวกนี้ผมจะมีเอาไว้เยอะเอาไว้ทำไมนะ <laughs> แต่ผมก็มีอยู่4อันน่ะก็เลยเอามาวางไว้อย่างนี้แหละช่างแม่ง <laughs> เฮ้ยป้องกันหัวนะฮะ <laughs> ป้องกันจากอะไรไม่รู้ว่าจะป้องกันไหม <laughs> นั่นแหละฮะเดี๋ยวไม่รู้พรุ่งนี้ไปทำงานหรือเปล่าก็อยากลงไปทำงาน อยากจะลงไปทำงานอยู่แล้วเพราะว่า มันก็นะอยากจะเก็บตังค์อะวันนี้ไม่ได้ลงไปไงเพราะว่า ขี้เกียจลงไป <laughs> เดี๋ยวแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงไปไหมก็ ต้องดูนะครับผมตื่นกี่โมงด้วย <laughs> แล้วก็ วันนี้ก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้ไปที่อะไรนะไม่ได้ไปที่ร้านที่ผมบอกตอนเริ่มคลิปอะตอนเริ่มคลิปบอกว่าจะไปกินในร้านย่างจิ้มหรืออะไรสักอย่างที่ เพื่อนแม่น้าผมเขาเปิดนะฮะ แต่ว่านั่นแหละยังไม่ได้ไปนะฮะเดี๋ยวไว้วันอื่นเดี๋ยวไปแน่ถ่ายให้ดูแน่ไม่ต้องห่วง <laughs> ผมไปไหนผมถ่ายให้ดูหมดแหละไม่ว่าจะถ่ายน้อยหรือถ่ายมากก็ตาม แต่คุณจะเห็นแน่นอนมันต้องอยู่ในกล้องนี้ <laughs> นั่นแหละฮะ <laughs> ผมนอนละถ้าไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ